เดี๋ยวให้ดูพระสมเด็จสองสูตรนะครับ ซ้ายมือสูตรวัดระฆัง ขวามือสูตรบางขุนพรหม เนี่ยครับสูตรวัดระฆังดูนะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวเข้มๆ อีกฝั่งหนึ่งสูตรบางขุนพรหม ฝั่งขวามือ นะไม่เหมือนกัน ด้านหลังก็ไม่เหมือนกัน ดูด้านข้างนี้ดูออกนะครับถ้าสูตรบางขุนพรหมนี่จะข้างจะเป็นริ้วๆอันนี้ของคุณพจน์ท่าพระจันทร์นะครับ ที่เอามาโชว์ เหมือนกันฮะมีสองสูตร อันนี้เอาสูตรวัดระฆังให้ดูว่า เป็นลักษณะนี้ ข้างเป็นแบบนี้เรียบๆตรงๆ เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีรัก น้ำอ้อยเคี่ยวติดอยู่ จะล้างไงก็ไม่หมด ดูฮะดูนิ้วผิว นี่ห้อยมาประมาณสามเดือน แต่ก็ล้างแล้วล้างแล้วมาห้อยนะครับดูดีๆนะครับ อย่าผ้าเก่าเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะเม็ดมวลสารจะใหญ่ถ้าวัดระฆัง เห็นเป็นเม็ดเม็ด ครับเนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหมครับ ดำเม็ดแดงผงพุทธคุณ อยู่ในเนื้อจะเป็นเม็ดใหญ่ เม็ดลีลีใหญ่ นะครับ ข้างก็เรียบแบบนี้เลย แบบนี้คือวัดระฆัง จริงๆเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เจาะจงวัดหรอก แต่เนื้อมันจะมีสองประเภทแบบนี้ สองสูตรหลัก